สองหรือสามคนคะ สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ มีคำถามว่ามีพี่น้องกี่คนเนาะ ก็แปลว่า how many brothers and sisters do you have? How many brothers and sisters do you have? มีคำศัพท์คำว่า sibling หรือว่ามากกว่าหนึ่งก็คือ siblings นะคะ sibling หรือว่า siblings ก็หมายความว่าพี่น้องนะคะ brother ก็คือพี่ชายน้องชาย แล้วก็ sister พี่สาวน้องสาวนะคะ siblings ก็คือพี่น้องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ การตอบในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามีพี่สาวหนึ่งคนแล้วก็น้องชายหนึ่งคน ถ้าตอบเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่ามีพี่น้องสามคนใช่ไหมคะ นับตัวเองนะคะ แต่ถ้าจะตอบกับภาษาอังกฤษก็ไม่นับตัวเองนะคะ จะตอบว่า I have two brothers and sisters ค่ะ I have two siblings ค่ะ ไม่นับตัวเองนะคะ ค่ะ มีพี่น้องกี่คนนะคะ How many brothers and sisters do you have? แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ See you again.